สวัสดีครับ สวัสดีนานานักตกปลาทุกคน นะครับ แล้วก็ทุกๆคนที่เข้ามารับชมด้วยกันเนาะ วันนี้มาเข่าไม้ครับ มาหอนไม้แล้ว ในนี้อะไรใส่ก็จะเป็นตัวนี้ กบยางโจ๊กเกอร์นะ ของน้าใหม่นะครับ ตัวนี้มันจะเป็น XR นะ ตัวนี้เป็นโจ๊กเกอร์ XR นะ ผมไม่มั่นใจมัน ตัวนี้มันเขียนมา XR แหละ แต่กับ V สี่ มันเหมือนกันเลย น่าจะเหมือนอันเดียวกันแหละนะครับ แต่น้ำหนักน่าจะต่างกันที่น้ำหนัก ใช้เป็นตัวนี้นะครับวันนี้ มาดูผลงานกัน ว่าจะมีผลงานไหมวันนี้ ไปครับ ลุยเลย ครับก็คือ ถึงว่า เมา เอียงวะ กัดบักแห้งที่บ่ถืออยู่เป็นเลย กัดบ่แม่นเด้อ ทำไม ตัวงามอยู่เด้นี่ หายเลยชัดแล้วเนาะ เออหายเลยได้น่ะ โอ้ยเลย หอนแห้งอีดีจังวะ นอนยังเว้นมันหาเขามาห่มกัน โอเคโอเค โอ้ตัวหน่อย เหยื่อเล็กกับปลาเล็กเอ้า เล็กมากเลย โอ้โห ตัวเล็กครับ ไม่เป็นไรเก็บหมดนะวันนี้ทำปลาเกลือ มาแล้วครับ อีกหนึ่งแต้มตัวเล็กๆเหยื่อเล็กปลาเล็กนะตัวนี้ เล็กมาก นะครับ ใส่สวยๆอยู่นะครับ เก็บหมดนะครับวันนี้เอาไปทำปลาเกลือ เหยื่อ เหยื่อก็จะเป็นกบยางโจ๊กเกอร์ XR นะ นะครับผม สุดยอดครับ